สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนไม้พาเลทนะครับ ให้เป็นเก้าอี้แบบเอนนอนได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยโดยใช้ไม้พาเลทเนี่ยเพียงแค่1อันเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม้พาเลทที่ผมซื้อมาก็ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ ต้องบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมเนี่ยไปซื้อไม้พาเลทเนี่ยมาไว้เยอะมากเลยเกือบ10 อันเห็นจะได้นะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะทำการเคลียร์ไม้พาเลทให้หมดที่บ้านผมสักทีนะครับ ก็เลยเอาไม้พาเลทแต่ละอันเนี่ยมาทำการนะครับ DIY นะครับ เพื่อที่จะใช้ไม้พาเลทที่มีอยู่เนี่ยให้หมดไปนะครับ ก็มาเจอรูปแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบที่ผมยังไม่เคยเจอนะ เป็นรูปแบบไม้พาเลทอีก ลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งคานเขาเนี่ยนะครับทั้ง3ตัวเนี่ย มันจะมีลักษณะที่ มีการเว้ามาด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าตะปูที่เขาตีมานะครับ ในไม้พาเลทตัวนี้เนี่ยเป็นตะปูเกลียวทั้งนั้นเลยนะครับ บางช่วงเนี่ยผมดึงออกไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องตีทับเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ถัดมานะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับผมจะได้คานออกมา3ตัวนะครับ จะมีตัว ข้าง2ฝั่งแล้วก็ตัวกลางอีก1ตัวนะครับ ซึ่งตัวข้างมันจะมีตัวสีด้วยนะครับ ผมก็เลยจะเอาตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ คานตัวกลางเนี่ยมาตัดแบ่งครึ่งก่อนเลยนะครับ จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อได้คานตัวกลางที่แบ่งครึ่งมาแล้ว แล้วก็คานข้างนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ตัดเนี่ย นะ ทั้งหมดเราจะมีลักษณะคานอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะเอาไว้2ตัวเนี้ย ไม่ใช่2ตัวสิ 4ตัวนี้นะครับ มาคิดหาวิธีนะครับ ว่าจะ ทำมาเป็นเก้าอี้ลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ นั่งหาไอเดียอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ ว่าจะทำออกมาลักษณะไหนนะครับ เมื่อลองเอามาวางทาบๆกันแล้วดูนะครับ ก็ได้ลักษณะหรือว่าโครง รูปแบบของ ตัวเก้าอี้ออกมานะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าได้ออกมาลักษณะแบบไหน นี่ครับไอตัวคานกลางที่ผมมาตัดนะครับ ผมก็จะตัดออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะตัดเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงปลายจะตัดเป็น 45 องศานะครับ ประมาณ 45 องศานะครับ นี่ครับจะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ 2 อัน ส่วนตัวคานด้านข้างคานหลักตัวนี้เนี่ยนะผมต้องบอกเลยว่ามันมีตะปูอยู่นะ ผมเลยต้องใช้เลื่อยนะครับ ใบเลื่อยที่สามารถตัดตะปูได้นะครับ จะเป็นใบเลื่อยของ อะไรผมจำไม่ได้นะ ยี่ห้ออะไรผมนึกไม่ออกนะครับ ทีนี้นะครับจะมีเนี่ยครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ผมพลาดนะครับ ผมไปตัดเขาออกนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าพลาดยังไงเดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะครับว่าพลาดอย่างไรนะครับ ถัดมาเนี่ยเมื่อได้เป็นคานทั้งหมดออกมานะครับ ที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ย ผมก็มาทำการจัดวนเรียงครับ จัดวางรูปแบบ หาระยะทาบนะครับ ระหว่างตัว โครงเก้าอี้ของเรานะครับผมก็จะได้เป็นระยะทาบตรงนี้มานะครับซึ่งผมเนี่ยจะทำให้ ตัวโครงของเราเนี่ยเป็นความหนาเดียวนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้ววิธีการของผมนะครับ โดยการเนี่ยผมจะตัดครึ่งนะครับส่วนที่มันต้องประกบกันนะครับทั้งสองอันเลยนะครับแล้วเราก็จะเอาเขาเนี่ยมาประกบกันอีกทีหนึ่งนะซึ่งรูปแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปคือมันจะแข็งแรงนะครับแล้วก็จะได้ไม้ที่1ความหนาแล้วก็มีความ สวยกว่านะครับสวยกว่าที่เราจะมาแค่ประกบกันแล้วก็ยิงสกรูอัดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำการตัดครึ่งนะครับคานทั้ง2ตัวนะครับจะได้ออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะมาประกบกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราประกบกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำการยึดนะครับโดยการทากาวลงไปก่อนนะครับ ในตำแหน่งที่เขาทาบกันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะทำการยิงสกรูนะครับลงไป1ตัวจากนั้นผมก็จะใช้เดือยครับเป็นเดือยไม้ของเรา นะครับในการที่จะยึดเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ตัดบริเวณตรงเดือยไม้นะครับที่เรา ทำการตีลงไปเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเดือยไม้จะเป็นตัวที่ช่วยปิดบังรูต่างๆด้วยนะครับ ผมใช้วิธีการปิดแบบนี้ เราก็จะได้ตัวโครงนะครับของเก้าอี้มา2ชิ้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ2อัน
นี่นะครับหลังจากที่ผมเอาไม้ นะครับมาประกอบแล้วนะครับ ตรงนี้จะกว้างอยู่มาสัก50 เซนนะครับผมทีเนี้ยปัญหาคือว่าผมมีความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลย ก็คือผมไปตัดนะครับตรงนี้ไปนะครับแล้วเวลาผมนั่งเนี่ยครับ หัวผมเนี่ยมันเลยครับเลยตรงนี้ มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอาหัวพาดได้นะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาไม้ตัวนี้นะครับ เนี่ยที่ผมตัดเอากลับไปต่อเหมือนเดิมนะครับเนี่ยต่อเหมือนเดิมตรงนี้เลย อย่างนี้นะเพื่อให้มันยาวพอที่จะเอาหัวเรามาพาด ด้านบนนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นความผิดพลาดนะครับใครจะทำนะครับอย่าตัดนะครับตรงนี้ปล่อยให้มันยาวทั้งแท่งแบบนี้เลยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอาหัวขึ้นไปพาดได้ นี่นะครับผมทำการแก้ไขไปแล้วนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาทำต่อครับ
นี่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นส่วนที่ผมพลาดนะครับในการที่ผมไปตัดนะครับ ไอตัวคานด้านข้างนะครับ ถัดมานะครับในเช้าถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มทำการประกอบโดยเอาแผ่นไม้พาเลทนะครับของเขาที่เราแกะไว้นะครับมาทำเป็น ตัว ที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะครับให้เต็มความยาวไปเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะของ ตัวเก้าอี้นะครับ ที่ผม บอกว่าสามารถที่จะนอนเอนได้ แต่บางคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะหงายหลังหรือเปล่านะ ผมลองนั่งแล้วคือ มันพอดีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเราเนี่ยจะลงตรงกลางพอดีนะครับ มันไม่หงายหลังนะครับ นี่ครับ หลังจากเราทำการขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ต้องผมบอกว่าผมก็ขัดแค่คร่าวๆนะครับ ก็แค่ลบมุมลบอะไรต่างๆ ไม่ได้ขัดจนแบบเรียบอะไรมากมายนะ คือผมจะเน้นใช้สีของเนื้อไม้เขาดิบๆไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนะครับลงสีสักนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการสีโทนอะไรนะครับ อาจจะลงเป็นตัวสีย้อมไม้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมใช้เป็น ทีคออยล์ธรรมดานะครับ เป็นน้ำยาที่เอาไว้เคลือบผิวไม้ให้เข้มขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็น เก้าอี้จากไม้พาเลทที่สามารถเอนนอนได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราสามารถใช้งานแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยนะครับต้องไปซื้อตัวนี้นะครับ เป็นตัวฟูกรองนั่งกับตัวหมอนมานะครับ อย่างละใบนะจาก โรบินสันนะครับ ก็ ราคาที่ผมพูดไปต้นคลิปเนี่ยไม่รวมไอ้2ชิ้นนี้นะครับ นี่ครับหลังจากเราได้มาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็นที่รองขาด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำงาน DIY นะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ